พระปิดตาวัดท้ายย่านมีความพิเศษในหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่นเป็นพระพิมพ์ปิดตาที่เก่าแก่ที่สุดที่เราพบ คือช่วงปลายสมัยอยุธยาที่มีการเล่นแร่แปรธาตุและการปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยวิชาเวทและคาถาอาคม จนถึงวันนี้ต้องผ่านอายุมาประมาณ 200-300 ปีแล้วนะครับ และการสร้างโดยใช้แร่พลวงที่เป็นแร่พิเศษจากธรรมชาติ เช่นเดียวกับเหล็กไหลหรือว่าแร่บางไผ่มีลักษณะเฉพาะตัวอย่างชัดเจน หมายถึงว่าตอนขายถ้าเขาบอกว่าเป็นพระปิดตาเนื้อแร่พลวง แต่ไม่มีความเป็นพลวง ก็คือโดนคนขายหลอกขายพระเก๊เข้าแล้วล่ะครับ โดยทางสากลแร่พลวงเป็นแร่ในกลุ่มแร่ซัลไฟต์เนื้อละเอียดมีความเป็นผลึกเฉพาะตัว แข็งแต่ว่าเปราะและดูพรุน น้ำหนักตึงมือ มีความวาวแบบโลหะสามารถหลอมขึ้นรูปหรือรวมกับโลหะอื่นได้ง่าย 4 มีนาขอนำรูปแร่พลวงจากสากลโลกมาให้พี่ๆเพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วจะเข้าใจความเป็นพลวง และก็แยกเก๊แท้ของพระปิดตาเนื้อแร่พลวงได้ง่ายขึ้นครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4 มีนาครับ พระปิดตาวัดท้ายย่านเนื้อแร่พลวงจนถึงทุกวันนี้น่าจะถูกทำลายไปพอสมควร เนื่องจากเป็นโลหะที่แข็งแต่ว่าเปราะจึงแตกหักเสียหายได้ง่ายมากๆครับ และการที่พระแท้ก็ถูกตีเก๊เพราะบางพวกเขากำหนดพระเนื้อพลวงที่ไม่ใช่พลวงให้เป็นมาตรฐานสาเกนิยมไปซะ ก็เมาอะสิครับ สาเกดูไม่ยาก ถ้าดูแล้วเป็นเนื้อตะกั่วแต่งเก่า กัดกรดให้เป็นร่องๆ ทาประหลอดให้เงาเป็นจุดๆ ไม่ได้เงาจากตัวเนื้อโลหะเอง ไม่มีแร่พลวง เกล็ดพลวงในเนื้อก็ไม่มี ก็คือไม่ใช่เท่ากับเก๊นั่นเองครับ แบบเดียวกับพระเนื้อแร่บางไผ่ แต่เขาแต่งเก๊กันคนละสูตรนะครับ พระปิดตาวัดท้ายย่านเป็นพระเก่าแก่ มีคุณค่า ถือได้ว่าเป็นของดีที่เราควรช่วยกันเก็บรักษา แต่ถ้าเก๊ก็คือศูนย์ครับ ลองหาใน Google ดูได้ไม่ยากนะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไง จริงๆแล้วพระปิดตาเนื้อแร่พลวงไม่ค่อยปั่นกันบ่อย เพราะว่าเก๊ทำได้ยากครับ ทำเก่าก็ไม่เหมือน ต้นทุนก็สูง เพิ่มจำนวนพระในมือตามใจก็ไม่ได้ เลยไม่เหมาะกับการนำมาปั่นราคาครับ นานๆทีจึงจะเห็นคนใจกล้าเอาเก๊มาปั่นกัน เพราะชื่อชั้นของเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะ ยังใช้อัพราคาพระหลักสิบหลักร้อย ใส่ตลับทองขายไปหลักแสนหลักล้านได้เสมอครับ ส่วนเนื้อสำริด4 มีนาเองยังไม่เคยพบนะครับ แต่ดูแล้วเพราะว่า ไม่ติดในลิสต์เบญจะเลยไม่นำมาปั่นกันเท่าไหร่ ถ้าเจอถ้าพบก็แค่เลี่ยงทองเหลืองแต่งผิวไว้ก่อน เนื้อตึงๆ พิมพ์คมๆ ไม่เอานะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักแร่พลวงคร่าวๆกันก่อนนะครับ จากข้อมูลสากลโลก แร่พลวงเป็นแร่มีค่า มีการเล่นหาและสะสมกันทั่วโลกนะครับ แต่โลหะที่มีองค์ประกอบของพลวงทุกชนิดเป็นพิษโดยพื้นฐาน และมีผลกระทบต่อร่างกาย ในสมัยโบราณมีข้อมูลอ้างอิงว่าแร่พลวงใช้เป็นยาและเครื่องสำอาง มีประโยชน์ต่อกระเพาะอาหารระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้ก็ยังดีต่อดวงตา หลอดอาหาร และลำคอ ข้อมูลว่าไว้อย่างนี้นะครับ ความโดดเด่นของแร่พลวงยังเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตใจและสมาธิ ถือว่าเป็นแร่ที่มีพลังดีต่อจิตใจของผู้ใช้ และเต็มไปด้วยความเชื่อในเรื่องของความสุขและโชคลาภครับ การสร้างพระมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างยา พระเกจิสมัยก่อนส่วนมากก็เป็นหมอยา 4 มีนาคิดว่านะครับ การนำแร่ที่มีพิษต่อร่างกายมาใช้ มีการเล่นแร่แปรธาตุ สกัดส่วนที่มีพิษออก หรือจำกัดจำนวนการใช้ให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้ครับ และเมื่อร่วมกับวิชาหรือคาถาอาคมจากเกจิผู้สร้างในยุคอยุธยา จึงเชื่อได้ว่าพระปิดตาเนื้อแร่พลวงของวัดท้ายย่าน มีพุทธคุณเป็นเลิศจากทั้งในตัวเอง จิตของผู้สร้าง และคาถาอาคมที่ประจุร่วมเข้าไปครับ เรามาเริ่มต้นเช็คพระปิดตาเนื้อแร่พลวงองค์นี้โดยเริ่มต้นกันที่พุทธศิลป์ครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์พระปิดตาพิมพ์เศียรกลมลอยองค์ ก็คือขอบพิมพ์ชิดเป็นรูปองค์พระที่นิยมเรียกกันว่าพิมพ์กบ องค์พระประทับในท่าสมาธิยกมือทั้งสองข้างขึ้นปิดใบหน้า เศียรกลม แขนทั้งสองข้างยกพาดขึ้น มือขนาดใหญ่ปิดเต็มใบหน้า ช่วงท้องจะดูแบนราบ เข่ากลมมน ขาทั้งสองข้างโค้งได้รูป ขาขวาทับขาซ้าย พอเห็นเป็นทรงได้ครับ ด้านหลังบริเวณเศียรพระจะเห็นเป็นทรงกลม มีการโยงก้นปิดทวารจากช่วงหัวไหล่ทั้งสองข้าง ทะแยงลงมาที่ช่วงกลางของฐานองค์พระ พิมพ์พระปิดตาวัดท้ายย่านที่4 มีนาเคยพบ มีอยู่3พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่หรือที่เรียกกันว่าพิมพ์ชีโบ องค์พระจะมีขนาดใหญ่และดูชะลูดสูงครับ พิมพ์เศียรกลมที่ขนาดจะย่อมลงมาแบบในพระองค์นี้ และก็พิมพ์เศียรแหลมที่เรียกกันว่าพิมพ์เขียด ขนาดจะเล็กจิ๋วลงมาที่เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เหลือพิมพ์ใหญ่ที่4 มีนายังไม่เคยทำคลิป พิมพ์เป็นเรื่องที่ทำปลอมได้ง่ายที่สุด ปลอมทั้งพระ ปลอมทั้งตำราสอนดูพระ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูพระเก่าต้องดูธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามอายุเป็นสำคัญครับ เรามาเช็คเนื้อพระกันเลยนะครับ พระปิดตาวัดท้ายย่านองค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสมแร่พลวง พลวงมีความสว่างเงาจากในเนื้อดูคล้ายเงินหรือว่าดีบุก มีลักษณะเป็นผลึก และเมื่อนำมาหลอมรวมกับโลหะอื่นเป็นองค์พระจะขึ้นเป็นเกล็ดในเนื้อคล้ายวงเสี้ยน ในองค์นี้จะเห็นยางไม้แห้งๆใสๆอยู่ในหลายๆจุดครับ มีเกล็ดคล้ายสนิมปูดของเงินด้วยธรรมชาติที่มีลักษณะชัดเจนมากๆของพลวงทำให้พระปิดตาเนื้อแร่พลวงเป็นพระดูง่าย เพราะแค่ดูจากภายนอกได้ ถ้าไม่พลาดไปดูตำราจากคนขายพระเก๊ใส่ตลับทองเข้า ไม่พลาดแน่นอนครับ หลักการเช็คพระของ4 มีนาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ผ่านมาเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนหลักการตามหน้าพระครับ เริ่มต้นเราจะต้องหาความแห้งให้เจอ เพื่อแสดงถึงการผ่านอายุจากออกไซด์ที่เกิดขึ้น และคลุมผิวเอาไว้ และการดูออกไซด์ในพระเนื้อพรุนแบบนี้ก็มีหลักการในการดูด้วยนะครับ เริ่มต้นที่เห็นองค์พระจับองค์พระต้องสัมผัสได้ถึงความแห้ง แห้งแบบกรอบๆและต้องดูนวลตาจากการคลุมผิว หาคราบแห้งๆในร่องที่ไม่ใช่คราบแต่งคราบโปะแบนๆนะครับ แต่ต้องเป็นคราบละเอียดละเอียด มีความหลากหลาย ทับซ้อน เข้มอ่อนและหนาบาง ส่วนเรื่องเนื้อเหี่ยวคงไม่ต้องดูในพระแท้ ถ้าเป็นพระปิดตาเนื้อแร่พวงถูกไหมครับ เพราะลักษณะของพลวงมีความเหี่ยวทั่วทั้งองค์ในตัวอยู่แล้ว แต่เราจะดูความตึงกันแทนครับ เนื้อตึงๆในพระเก๊ เพราะถ้ามาตึงๆเก๊แน่นอนครับ อย่าดูแค่ความขรุขระหรือเก่าเพราะแต่งคราบเลอะๆมานะครับ แต่ต้องดูให้ลึกๆเข้าไป เพราะยิ่งเราดูในจุดที่ยิ่งเล็กและยิ่งลึก เราจะยิ่งเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงได้ ดูคลิปนี้จบแล้วฝึกทดสอบสายตากันใน Google ก่อนออกสนามกันด้วยนะครับ มีทั้งเก๊และแท้ให้ดูไม่น้อย พระเนื้อนี้แท้ก็ดูง่าย เก๊ก็ดูง่าย สนุกครับลองดู หลังจากเช็คความแห้งและนวลตาเรามาเช็คออกไซด์กันต่อครับ หลักการดูออกไซด์ในพระเนื้อแร่พลวงที่สำคัญก็คือเราจะดูในร่องที่สะสมความชื้นมากกว่า และมีผลต่อการออกซิไดซ์กับอากาศ ดูการสะสมตัวที่เกิดขึ้นเป็นคราบแห้งๆและนวลๆที่รวมอยู่กับคราบกรุคราบเก่าตามการผ่านอายุนะครับ ทั้งหมดต้องมีความหลากหลาย เพราะการแต่งคราบในร่องเล็กๆและละเอียดละเอียดแบบนี้ทุกจุดเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นเองด้วยธรรมชาติครับ แห้งนวลและหลากหลายสำคัญนะครับ และเมื่อผิวบนพื้นที่สูงและในร่องมีความแตกต่างกันเพราะออกไซด์เกิดขึ้นและสะสมตัวอยู่ในร่องมากกว่า ก็จะทำให้เกิดเป็นมิติที่หลากหลายบนองค์พระ เงาบ้าง เข้มบ้าง อ่อนบ้าง เป็นหลักที่ต้องเข้าใจและจำให้ได้นะครับ เพราะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ส่องพระไปตามพื้นผิวในร่องในซอกเล็กๆให้ทั่ว ส่วนพื้นที่ใหญ่ๆ กว้างๆ เก๊เขาจัดการไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ พระแท้ดูไม่ยากครับ แต่พระเก๊ดูยากกว่า พระเก๊เขาจะใช้การแต่งคราบ หยดกรดให้กัดเป็นร่องๆ ลักษณะของหลุมและธรรมชาติก็จะต่างกันกับของแท้ โปะคราบไขไว้ลอยๆ และทาประหลอดเห็นพลายเงินเงาๆ เป็นปื้นๆเอาไว้ครับ ซึ่งพระหล่อเก่า ถ้าเห็นพลายเงินเมื่อไหร่ ยังไงก็ตีเก๊ไว้ก่อนได้เลยครับแต่ถ้าเป็นพระแท้จะเห็นเป็นเกล็ดเงาจากในเนื้อกระจายอยู่ทั่ว เวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวา ความเงาก็จะเกิดขึ้นไม่เหมือนกันครับ อีกนิดนะครับ สำหรับรอยตะไบ 4 มีนาไม่พบในพระองค์นี้ แต่เราไม่รู้นะครับ ว่าพระอายุเกือบ 300 ปี ผ่านมากี่มือ ผ่านอะไรมาบ้าง หรือผ่านการพยายามแต่งองค์พระเพื่อเข้ากรอบมาหรือเปล่า ถ้าธรรมชาติทุกข้อผ่าน แล้วพบรอยตะไบหรือรอยแต่งพิมพ์มาบ้าง อันนี้เราก็ข้ามไปได้ครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับพี่เพื่อนๆที่อยากหาพระปิดตาเนื้อแร่พลวงไว้ใช้ กระแสพลวงก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะถึงแม้ข้ออื่นอาจจะไม่ผ่านได้บ้าง แต่ถ้าเป็นพระเนื้อแร่พลวงแล้ว ก็ถือว่าการสร้างถูก เนื้อถูก มีฤทธิ์หรือพลังงานในตัวเองได้ตามความเชื่อครับ ความเป็นแร่พลวงจะต้องมีลักษณะเป็นเสี้ยนหรือเกล็ดในตัวเอง ขอเรียกว่ากระแสพลวงไปเลยแล้วกันนะครับ กระแสพลวงเกิดจากในเนื้อ เป็นเกล็ดเป็นร่อง เป็นการเกิดขึ้นจากตัวแร่พลวงเอง ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ว่าเฉพาะตัวหมายถึงว่าเมื่อเห็นแล้วก็รู้ว่าเป็นแร่พลวง หรือมีส่วนผสมของแร่พลวงนั่นเอง ถ้าเข้าใจธรรมชาติของแร่ที่คือโครงสร้างของเนื้อพระแล้ว เห็นปุ๊บก็จะรู้เลยว่าพระองค์นี้มีส่วนผสมของแร่พลวงนั่นเองครับ ร่องรอยธรรมชาติของแร่พลวงต้องไม่ใช่แค่รอยเหี่ยวๆกว้างๆ ไม่ใช่แค่รอยย่นจากการแต่งผิว หรือแต่งคำพูดเพิ่มเอาเองจากพระในมือ กระแสพลวงละเอียดละเอียดทั่วทั้งองค์นะครับ ไม่ใช่แค่เห็นรอยเหี่ยวๆย่นๆเหมือนหนังช้าง แต่ว่าเนื้อพระส่วนอื่นกลับตึงไปหมดผิดธรรมชาติครับ เรียกว่าเนื้อแร่พลวงก็ต้องมีความเป็นพลวงนะครับ เรียนรู้ไม่ใช่ความเชื่อ เข้าใจไม่ใช่ท่องจำ การหาพระแท้เป็นคนละเรื่องกับการหาเงิน ไม่ได้ใช้ตำราเปิดรูปเทียบพิมพ์กับพระดังๆแพงๆ แต่ที่เอามาเทียบแท้หรือไม่แท้รู้กันแหละครับ สุดท้ายที่เห็นกันอยู่ พระแท้ถึงได้หายไปจากตลาด คนที่เขาถือพระแท้เขาก็เก็บ ไม่ได้อยากเอาออกมาให้โดนคนที่ไม่รู้ตีเก๊ให้เสียคุณค่า 4 มีนาแค่อยากให้ทุกคนช่วยกันเก็บรักษาพระแท้ พูดกันดีๆ ช่วยเหลือแนะนำกัน ไม่ต่อว่า ไม่ใช้คำดูถูกแบบค่านิยมเก่าๆ แล้วเราก็จะมีสังคมพระเครื่องน่ารักน่ารักกันครับ หลักการดูพระเก่าหรือวัตถุโบราณ มีหลักพื้นฐานแค่ไม่กี่ข้อ พระแท้ต้องอธิบายความแท้ที่เกิดขึ้นได้ ไม่ได้ยกแต่เรื่องราคา ไม่ต้องเอาเงินมากอง พระก็ต้องแท้ที่องค์พระเองไม่จริงเหรอครับ ดูคลิปนี้จบ พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมเข้า Google ไปปิดหูดูพระ ฝึกสายตา ดูพระปิดตาวัดท้ายย่านกันนะครับ ลองหาดูว่าพระเนื้อแร่พลวงอยู่ตรงไหน มีใครขายพระเนื้อตะกั่วตึงๆแต่งผิว แล้วบอกว่าเป็นพลวงบ้างหรือเปล่า รับรองเจออะไรสนุกสนุกเยอะ สนุกทั้งเรื่องพระเครื่อง ร้องอ้าวทั้งเรื่องคนเลยครับ4 มีนาขอขอบคุณพี่เพื่อนๆที่ช่วยส่งข้อมูลดีๆเกี่ยวกับประวัติพระเครื่อง เรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างพระเก่าที่น่าสนใจ และเรื่องเจริญเกี่ยวกับคนขายพระที่ไม่ค่อยมีคนรู้มาให้4 มีนาตลอดครับ และเมื่อมีโอกาสจะนำมาแบ่งปันกันต่อไป ใครจะเช่าพระซื้อพระอย่าลืมบอกกันให้แวะมาเช็คพระกับคลิป4 มีนากันก่อนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นพระเก่าอะไร อย่าลืมกดติดตามช่อง4 มีนาไว้ จะได้ไม่พลาดที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ทุกกำลังใจดีๆ และทุกไลค์ทุกแชร์ที่มอบให้4 มีนา พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ